สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับมีสีชมพูมีดอกซากุระแบบนี้นะครับ สีเขียวหน้าเป็นสีของใบไม้เนาะครับตามความเข้าใจของผมนะว่าคนออกแบบเขาสื่อไปทางนั้นนะครับว่าเป็น คอนเซ็ปต์ต้นซากุระของญี่ปุ่นบนเสื้อตัวเสื้อนะครับแล้วก็ มีตราธงชาติญี่ปุ่นตรา เขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> สมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นแบบนี้เนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นจ๋าๆขนาดนี้จะพูดถึงน้องคนใดไปไม่ได้เลยนะครับก็ต้องพูดถึงน้องคนหนึ่งที่ มีความผูกพันกับ วัฒนธรรมญี่ปุ่นมากๆนะครับเพราะว่าตัวของน้องเองก็มีสายเลือดครึ่งหนึ่งอยู่ในตัวที่เป็นญี่ปุ่นด้วยนะครับพูดมาซะขนาดนี้เป็นใครไปไม่ได้นะครับ ดูชื่อก่อน ก็คือน้องซัทจัง SAWITCHAYA ขจรรุ่งศิลป์อดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับและน้องก็อยู่ในฐานะยอดพีระมิดของผมทาง ใน โฟร์ตี้เอท Group อยู่เสมอนะครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้ทำคลิป รวมถึงเขียนบทความพูดถึงน้องซัทจังแบบเดี่ยวๆ มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับหลังๆมานี้ก็จะ จับมัดรวม <coughs> เขียนถึงน้องคู่กับเพื่อนสนิทของน้องนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเปี่ยมเองหรือว่าน้องสตางค์เองที่ มีโอกาสได้ร่วมงานกันหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับแต่ว่า <coughs> คลิปนี้เนี่ย จัดเดี่ยวเต็มๆให้น้องเลยนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีอะไรที่ <coughs> อยากจะอัปเดตข้อมูลอยู่พอสมควรแล้วก็เรื่องแต่ละเรื่องที่ ผมได้พบเห็นที่แบบน้องซัทจังสื่อสารออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหเป็นเป็นเรื่องที่ประทับใจผมมากๆในหลายๆเรื่องนะครับ ก็ เรื่องแรกเนี่ยก็คือ เรื่องของการที่น้องซัทจังได้มีโอกาส ร้องเพลงร่วมกับ คุณครู <coughs> ของน้องนะครับที่สอนน้องตั้งแต่ น้องเข้าวงใหม่ๆเลยก็คือครูเอ๊ะครูแมนศิลปินวงละอองฟองนะครับในโปรเจกต์พิเศษนะครับก็คือ วงละอองฟองเขาก็มีเพลงใหม่ออกมาก็คือเพลงเธอยังเป็นคนเดิมที่นะครับแล้วก็ <coughs> ทำโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาคือทำคลิป TikTok แล้วก็ชวนน้อง น้องๆคนมีชื่อเสียงเลยมาร้องเพลงนะครับซึ่ง น้องซัทจังเนี่ยก็เป็นคนแรกเลยที่ครูเอะเชิญมาร้องนะครับ ในโปรเจกต์นี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห สุดยอดมากๆจริงๆนะครับถามว่าทำไมผมถึงฟินขนาดนี้ก็เพราะว่า ผมมาชื่นชอบในตัวน้องซัทจังอยู่แล้วทุกคนก็ทราบกันดีแล้วก็ <coughs> ตัวผมเองก่อนหน้านั้นก็ชื่นชอบวงละอองฟองอยู่นะครับเป็นไอดอลของผมเลยเป็นวงดนตรีที่ผมชื่นชอบมากๆแล้วก็ ความบังเอิญบังเอิญอีกก็คือน้องซัทจังเนี่ยเขาก็ชอบวงละอองฟองมากเช่นกันตั้งแต่ก่อนเข้ามาเป็น สมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โหทุกอย่างมันประจวบเหมาะมากๆนะครับแล้วก็ ช่วงที่น้องซัทจังอยู่อยู่ในวงเนี่ยอ่ะแน่นอนเป็นความเป็นครูเป็นลูกศิษย์กันเนี่ย ก็มีโอกาสร่วมงานกันบ่อยๆอยู่แล้วล่ะทั้งในส่วนของ หลังม่านแล้วก็หน้าม่านนะครับในส่วนของหน้าม่านเนี่ยเหตุการณ์ที่ผมฟินมากที่สุดเลยก็คือ การที่ <coughs> น้องซัทจังเนี่ยได้ ร้องเพลงแอบชอบ ร่วมกับครูเอ็กครูแมนในคอนเสิร์ต Open Camp ของอ่าเปิดแคมป์ซีซั่นสองของ Indie Camp นะครับโอ้โหอันนั้นแบบ ฟินจิกหมอนมากๆนะครับไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นไม่นานก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือช่วงที่วงละอองฟองออกเพลงใหม่ออกมาคืออยู่ดีๆก็เหงาเฉยเนี่ย แล้วก็มีคอนเสิร์ต <coughs> ด้วยเนี่ย น้องซัทจังก็ไปดูด้วยแล้วก็ได้เต้น เพลงนี้กับครูในช่วงหลังจบงานนะครับแล้วก็ลงเป็นคลิป นะครับซึ่ง เป็นคนเดียวนะเป็น member เพียงคนเดียวเลยที่ ได้เต้นกับครูกับวงละอองฟองครบ สามคนก็คือครูเอะครูแมนแล้วก็น้องออนนะครับอันนี้เป็นสถิติดี ยืนอยู่ดังยืนยงแน่นอนคนเดียวคนแรกนะครับ <coughs> อ่ะ มาต่อแล้วก็มาเหตุการณ์นี้เนี่ยแหละนะครับที่ว่าวงละอองฟองมีเพลงใหม่ออกมาคือเธอยังเป็นคนเดิมที่แล้วก็ ครูเอก็ชวนลูกศิษย์ศิษย์เอกศิษย์โปรดครูเอครูแมนเนี่ยชวนศิษย์โปรดคนนี้ศิษย์เอกคนนี้ก็คือน้องซัทจังเนี่ยมา ร้องเพลง ด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห ฟินอีกแล้วนะครับแล้วก็ คือคือแค่มารวมตัวกันผมก็ฟินแล้วแต่ที่ฟินยิ่งกว่าเลยก็คือ น้องน้องซัทจังทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับร้องเพลงนี้ร่วมกับครูได้เพราะ มากๆจริงๆนะครับแบบว่าแทนที่ <coughs> พี่ออนละอองฟองได้เลยนะครับชื่นชมมากๆประทับใจจริงๆก็ลองไปค้นหาดูกันได้ นะครับ <coughs> อ่ะ มาเรื่องต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ผมฟินมากอีกเช่นกันนะ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหไม่นึกไม่ฝันเลย ระหว่างที่แบบนั่งไถโทรศัพท์ดูนู่นดูนี่ไปนะครับ มันก็มีคลิปหนึ่งเด้งขึ้นมานะครับ ก็คือคลิปที่น้องซัทจัง ไปเป็นพรีเซนเตอร์ของยาโยอินะครับ ซึ่งถ้าทุกคนจำกันได้เนี่ย น้องเคยร่วมงานกับยาโยอิมาแล้วนะครับ ในช่วงที่วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ยังเรืองอำนาจอยู่มีสปอนเซอร์อะไรต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเนี่ยวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็ได้ร่วมงานกับยาโยอิด้วยการที่เหมือน <coughs> มีแบบถ่ายภาพนิ่งอะไรต่างๆ แล้วก็มีแบบของของแจกเขาเรียกว่าของสมนาคุณเป็นแก้วเป็นอะไรผมก็มีอยู่นะครับ ซื้อเก็บไว้ด้วยนะครับ ก็ถือว่า เออ ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ไม่นึกไม่ฝันจริงๆว่าอยู่มาวันหนึ่งหลังจากน้องซัทจังจบการศึกษาจากวงเนี่ย น้องจะได้มาร่วมงานกับยาโยอิอีกครั้งนะครับ แล้วก็เป็นการร่วมงานที่ผมว่า <coughs> ผมว่าใช่เลยอ่ะแบบ put the right man on the right job สุดๆนะครับ เพราะว่ายาโยอิก็เป็นเหมือนร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวของน้องซัทจังเองก็มีเชื้อญี่ปุ่นอยู่ในตัวนะครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้เอาน้องซัทจังมาแค่แสดงเฉยๆว่ากินยาโยอิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมีอีกหนึ่งคลิปที่ออกมาหลังจากนั้นเนี่ย ประทับใจมากๆนะครับ ก็คือเขาให้น้องซัทจังเนี่ยสอน สอนว่าถ้าไปญี่ปุ่น แล้วก็ถ้ามันมีเมนูมาอาหารญี่ปุ่นมาเนี่ยจะสั่งอย่างไรแบบเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ให้ให้ <coughs> คนทางร้านเขารู้เรื่องอ่ะ ซึ่งซึ่งโอ้ชอบมากชอบมากนะครับ น้องซัทจังเนี่ยโอ้โหสอนได้แบบเข้าใจเลยว่าแบบเฮ้ยถ้าไปอย่างนี้เราต้องดูเป็นหมวดก่อนว่าคำนี้คือคืออะไรเป็นเรื่องของของปิ้งของทอดของอะไรก็ว่ากันไปแล้วแบบโอ้โหเนี่ยสุดจริงนะครับ คือน้องน้องไม่ได้รู้ภาษาญี่ปุ่นเพียงอย่างเดียวอ่ะแต่น้องสามารถเอามาปรับเขาเรียกว่ามาสอนคนให้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย ซึ่งมันโอ้โหสุดยอดอ่ะมันมันเจ๋งมากๆอ่ะนะครับ ก็คือถ้าใครมาบอกว่า <laughs> น้องซัทจังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นเนี่ย ให้ดูคลิปนี้ซ้ำๆหลายๆรอบเลยนะครับ จะรู้เลยว่าคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นเป็นแบบ native speaker ที่สอนคนอื่นได้รู้เรื่องด้วยเนี่ย มันเป็นแบบไหนนะครับ ประทับใจมากๆนะครับอ่ะแล้วก็มาอีกหนึ่งเรื่องที่ประทับใจสุดๆเลยนะครับ ผมว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับน้องซัทจังก็ น่าจะมีความรู้สึกว่าถ้ายังไงก็ตามก็ยังคงอยากมีโอกาสสักครั้งสักหนหลังจากน้องจบการศึกษาไปแล้วก็ได้พบปะพูดคุยเจอกันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องในงานแคทมือที่สองที่น้องซัทจังมาเปิดบูธด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าณช่วงเวลาที่พูดคุยกันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆนะคือคือ ผมอะผมรู้สึกว่าเวลาไปเจอน้องซัทจังไม่ว่าจะสมัยที่อยู่ในวงหรือนอกวงก็ตาม แบบ เราเข้าไปเผชิญหน้ากับน้องอะความรู้สึกของผมเลยผมรู้สึกว่าเอ้ยเด็กคนนี้เขาดูแบบ ใส่ใจคนที่อยู่ตรงหน้าจริงๆนะคือคุยแบบ สมาธิแน่วแน่มากคือไม่ ไม่วอกแวกไปด้านข้างเลยคือเขาให้เกียรติคนที่อยู่ตรงหน้าน้องคนที่เข้าไปหาเขามากๆซึ่งผมผมประทับใจในจุดนี้มากๆนะครับแล้วก็ตัวของน้องเองก็พูดจาดีให้เกียรติคนนะครับ อยู่เสมอนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นการช่วงเวลาแบบไม่เยอะหรอกแค่ ช่วงที่ผมไปคุยกับน้องอ่ะมันมันไม่ถึงห้านาทีด้วยซ้ำนะครับเพราะผมรู้สึกว่า เออน้องมาทำงาน น้องมาขายของเราก็ต้อง แบ่งเวลา ส่วนอื่นให้น้องได้ต้อนรับลูกค้าได้ต้อนรับแฟนคลับท่านอื่นด้วยนะครับก็ประทับใจมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เออ ต่อให้เวลามันจะผ่านไปอีกสักเท่าไหร่นะตอนนี้ก็แปดปีกว่าแล้วมันก็จะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะยังไงก็ตามก็จะ ติดตามผลงานของน้องแล้วก็สนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องอยู่เสมอแน่นอนนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ